หนึ่ง นายไมตรีวิทูลผู้อำนวยการฝ่ายกิจการภูมิภาคหนึ่งสโลแกนแรงดีไม่มีตกแม้ขึ้นเลขหกก็ยังแจ๋ว สอง นางวิลาวัณย์ชัยวัฒน์ ผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนสโลแกนทุกอย่างต้องพร้อมวันนี้ต้องเสร็จ สาม นางโสวณีบัวกล้าผู้จัดการอตกเขตสามฝ่ายกิจการส่วนภูมิภาคหนึ่งสโลแกนเกิดเจนเรียกป้าแต่พอเห็นหน้าเรียกพี่ สี่ นายสุทธิชาติวงชุมพิษผู้จัดการอตกเขตเจ็ดฝ่ายกิจการส่วนภูมิภาคสองสโลแกนมหภาคเรียกลุงสามก๊กยังยอมแพ
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอ้บกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยก
ห้า นางปริศนาสุนทรวราพาสผู้จัดการอตกเขตสามฝ่ายกิจการส่วนภูมิภาคหนึ่งสโลแกนเก่งสวยเลิศเชิดยิง หก นายนิรุตบัวกล้า ผู้จัดการอตกเขตสี่ฝ่ายกิจการส่วนภูมิภาคหนึ่งสโลแกนหล่อที่เลือกไม่ได้แม่ไม้เรียกลุงเฮ้ย
เรียกพี่ได้ไหม แล้วพี่จะให้กินขนมหมื่นห้า
เจ็ด นายสมพร อธิคุณากร ผู้จัดการอตกเขตสองฝ่ายกิจการส่วนภูมิภาคหนึ่งสโลแกนชอบสาวนครชัยศรีแต่ใจดวงนี้มีแต่สาวเมืองตรัง
รักน้องคนเดียวรักน้องคนเดียวรักน้องคนเดียวไม่ขอของเกี่ยว
แปด นายสำริดเที่ยงธรรม หัวหน้ากองตลาดหนึ่งฝ่ายกิจการตลาดสโลแกนตลาดติดแอร์เธอคือสำริด เก้า นายอนิสัยสุวรรณทัศน์รองผู้จัดการอตกเขตเจ็ดฝพสองสโลแกนเก่งแกร่งดังคูโบต้าน้องติ๋มรักนะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ยิ่งมองยิ่งยิ้มติ๋มดียิ่งนัก น่าชมน่ารักของพักขาวผ่อง
สิบ นางอรวรรณจันเจริญหัวหน้าแผนกจ่ายกองบัญชีสโลแกนเธอสวยอย่างมีคุณค่าพี่แหม่มจ๋าเงินได้ยังอะ
เช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งค่ะเช็คเรตติ้งเฉยๆอย่าใส่ใจมันเลยเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่เนี้ย
สิบเอ็ด นางสาวสิริวรรณมณีนินละไมหัวหน้าแผนกบัญชีบริหารกองบัญชีสาขาสโลแกนสาวน้อยไฮเทคบวกสาวน้อยมหัศจรรย์
มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้ามีงานเข้าหัวใจเราไม่ต้องเหงาอีกต่อไป
สิบสอง นายนเรศสงสำเภา รองผู้จัดการอตกเขตสามฝพหนึ่งสโลแกนป๋าเป๋าหนักควักไม่อั้นถ้าถูกใจ
ถ้ารักกับป่าจะพาไปยันฮี หนูจะได้ดีป่ามีมูลมรดก
สิบสาม นายสุนทรมิตรไทยรองผู้จัดการอตกเขตเจ็ดฝพสอง
ติ๊กเป็นห่วง อย่าซนบ่อยนะจ๊ะ อย่าซนบ่อย
มีเธอจึงมีแรงฝัน มีฝันจึงมีความหวัง ถนนชีวิตเปลี่ยว
สิบสี่ นางจิรวิทย์แก้ววิเศษแผนกเครื่องมือการเกษตรและพันธุ์พืชกองธุรกิจปัจจัยการผลิตสโลแกนผู้ปิดทองหลังพระโคตรใจดี
น้องรักทุกคนเลยอ่ะ
สิบห้า นางวิวันสวัสดิ์เจริญ หัวหน้าแผนกการตลาดกองธุรกิจข้าว สโลแกน
อุ๊ย อาย น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
เธอตรงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักใช่มิใช่มิแล้วที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรใช่มิใช่มิ
สิบหก นายเอกศิลป์วงทอง ผู้ช่วยหัวหน้ากลุ่มบริหารกิจการภูมิภาคสอง สโลแกน สู้เว้ย กำลังใจเกินร้อย
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา
สิบเจ็ด นางอาจารี ชัยยะอัครพงศ์ผู้ช่วยหัวหน้าแผนกธุรกิจพืชไร่ กองธุรกิจพืชผล สโลแกน จริงจัง จริงใจ ตรงไปตรงมา รักทุกคน สิบแปด นางสาวเยาวลักษณ์สิริวัฒน์ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปห้าฝ่ายกิจการภูมิภาคสอง
แปลกใจจนไม่อยากเชื่อสาย
สโลแกน เป็นสาวไฮเปอร์และเจอเธอได้ทุกงาน
มีเวลาโทรมาด้วยรักได้ข่าวแฟนเธอคอยคุ้มแจแทบทุกนาที
สิบเก้า นางรัชนีบุรณศิริ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปห้า กองกฎหมาย สโลแกน เจ้าแม่คอนโด
เธอเป็นคน
โอแมนชั่น
ที่มีเจ้าสะดวกคุยหรือเปล่าแฟนเธอนั่งอยู่ตรงนั้นไหม อยากบอกฉันไม่สบายเหงา
ยี่สิบ นายเอกรัฐจิตอารี นิติกรห้า กองกฎหมาย สโลแกน หนุ่มโสดหัวใจเย็นชา
อันผู้สาวครับ คือเป็นตาหักเถอะครับ อันบ้านอยู่ไสเนาะครับ ขอเว้านำแน่เด้อครับ อายุเธอได้แล้วครับ มีแฟนแล้วไปแล้วครับ
ยี่สิบเอ็ด นางสาวปราณีงามเหลือ เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปห้า ฝ่ายกิจการภูมิภาคหนึ่ง สโลแกน สาวเหลือน้อยผู้งามเหลือ ดูดีๆ แต่ไม่มีอะไรอ่ะ ยี่สิบสอง นายสุชาติพุ่มสะอาด ลูกจ้างประจำชั้นหนึ่ง ฝอพหนึ่ง สโลแกน ซื่อสัตย์อดทนทุ่มเทด้วยใจ
สู้เด้อสู้เด้อสู้เด้อ สู้เด้อสู้เด้อสู้เด้อพี่น้อง
ยี่สิบสาม นางนาฏฤดีถนอมพฤทธิกุล รองผู้อำนวยการอตก สโลแกน แม่หญิงงาม นามนาฏฤดี ที่สกุลตรีหญิงไทยต้องเอาอย่างตามเป็นต้นแบบ
หากว่าเธอ ไม่ช่วยดึงฉันไว้ คงหลงทางไปไหนแล้วตั้งนาน ชีวิตต้องผจญพายุฝนภัยผ่าน
ถ้าจะพูดถึงความรู้สึกที่มีต่อองค์กรนะคะ
ใจอ้างว้างมัน
พี่ก็จะบอกได้ว่ารู้สึกรักและก็ภูมิใจในองค์กรของเรา เพราะว่า เกือบจะร่วมก็สามเก้าสี่สิบปีร่วมสี่สิบปีเนี่ย องค์กรของเรายังสามารถยืนหยัดอยู่ได้นะคะ ยังมีความแข็งแกร่ง ยังเป็นที่ไว้วางใจ แล้วก็ยังเป็นเครื่องมือของ เอ่อ ของรัฐนะคะ เป็นหนึ่งในองค์กรหลักที่ รัฐยังให้ความไว้วางใจในการที่เราจะปฏิบัติงานโครงการต่างๆ ซึ่งอันนี้เป็นความภาคภูมิใจหนึ่ง นะคะ ของที่พี่รู้สึกต่อองค์กรของเรา แล้วความภูมิใจ ที่ ในตัวพี่เองที่ได้สามารถที่ยืนอยู่ข้างองค์กรนี้ตลอดมา ก็ด้วยความ ก็ใช้ความอดทนได้ความ ทุ่มเท ในในการทำงาน เพื่อเพื่อองค์กรของเรานะคะ เอ่อ ความ รู้สึก อื่นๆ คือ นอกจากความภาคภูมิใจแล้ว แล้วยังมีความประทับใจในตัวพวกเรา คือพวกน้องๆ อตก.พวกเราทุกคนเนี่ยค่ะ นะคะ รวมทั้งผู้บังคับบัญชาที่ที่พี่ได้ปฏิบัติงานร่วมมา หลายยุคหลายสมัยแบบ เอ่อให้ความ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วก็พวกเราได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจ เวลาที่มีงานเข้ามา แต่ถ้าไม่มีงานเราก็จะรู้สึกหงอยๆลงไปหน่อย ถ้ามีแล้วเราก็ ก็พิสูจน์ได้ว่าเราก็มีความ พร้อมใจร่วมแรงร่วมใจกันที่จะ ปฏิบัติได้อย่างดีทำดีที่สุดนะคะ นี่ความ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพวกน้องๆที่ได้ว่าให้ความร่วมมือกับพี่ ในการที่ ที่จะให้องค์กรอันนี้อยู่ได้อย่าง ดี ที่ที่เป็นมาเนี่ยนะคะก็ได้รับความ ร่วมมือได้รับความ ได้รับกำลังใจ ในบางครั้งบางโอกาสที่เรามีทั้งสุขทั้งทุกข์ร่วมกัน บางครั้งในบางช่วงพี่ก็จะมีความทุกข์ น้องๆก็จะให้กำลังใจอันนี้เป็นกำลังใจที่ ดีมากๆเลยนะคะไม่มีอะไรจะมาเปรียบได้นะคะ แล้วก็ ความ บางครั้งพี่อาจจะทำอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจหรือเจตนาที่จะให้พวกเราได้ ในสิ่งที่ ไม่ประสงค์แต่ว่าอันนี้พี่อาจจะมีหลักในการทำงานโดยการว่าเออ ยึดประโยชน์ขององค์กรเป็นหลักเพราะฉะนั้น ในการที่จะมีกรอบมีระเบียบมีอะไรที่จะมาเป็นตัวบังคับนี่มันเราก็ต้องทำตามหน้าที่นะคะ แต่ความ ลึกๆแล้วความมีเมตตาต่อพวกเรานี่มีอยู่ในใจเสมอ เราก็ดูแลกันมาตลอดนะคะ เออ ก็ขอขอบคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่ง นะคะ แล้วก็ขอโทษด้วยในสิ่งที่ว่าบางครั้งที่ว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้เกิดผลกระทบที่ไม่ดีกับพวกเรา คือก็เน้นย้ำว่าเราทำตามหน้าที่นะคะ นี้อะไรที่พี่อยากจะฝากกับพวกเราไว้ก็คือ คืออยากให้พวกเราเนี่ยรักษาองค์กรให้ ให้เป็นอย่างเงี้ยอยู่คู่กับพวกเราตลอดไปเนี่ยค่ะ ไม่ ถ้าจะให้องค์กรสามารถที่จะ อยู่ต่อไปได้ เราก็ต้องเพิ่มคุณค่าให้องค์กร เพิ่มความสำคัญให้องค์กร ในทั้งสองสิ่งนี้เพิ่มประโยชน์ที่เขาจะเห็นคุณค่าเห็นประโยชน์เห็นความสำคัญขององค์กรเรานะคะคืออตกเราเนี่ย ก็ต้องอาศัยพวก เราชาวอตก น้องๆทั้งหลายแล้วก็รุ่นต่อๆไปที่จะเข้ามาอีกทดแทนรุ่นที่กำลังจะออกไป ในอีกแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยนะคะ เออ ก็ต้องช่วยกันตรงนี้ ช่วยตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ขอให้ทุกคนรู้จักหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่ อันนี้นะคะ ก็คิดว่าองค์กรเราสามารถอยู่ได้ แล้วก็อยากจะฝากว่า ให้มีความรักความสามัคคีกันคือ ขอให้ได้เจอกันบ่อยๆพูดคุยกันมีปัญหาอะไรมาปรึกษาหารือกัน ซึ่งอันนี้อยากจะให้ ให้ยึดถือตรงนี้อันนี้เป็นข้อที่แบบบางครั้งซึ่งได้พิสูจน์มาหลายๆคือเป็นที่พิสูจน์แล้วอะค่ะว่าการได้พูดได้คุยได้ ปรึกษาหารือกันถึงแม้เราต่าง เอ่อความคิด แต่ว่าเป้าประสงค์หลักของเราคือเพื่อประโยชน์องค์กรอันนี้มันก็จะ มัน มันก็จะสามารถแก้ไขอะไรต่ออะไรไปได้ทุกอย่างนะคะ ก็ ก็ไม่มีอะไรก็ขอเป็นกำลังใจกับให้ท่านผู้อำนวยการนะคะ แล้วก็ท่านรองแล้วก็ท่านที่ปรึกษาทีมงาน พนักงานและลูกจ้างองค์การตลาดของเราคือน้องๆพวกเราทุกคนเนี่ยค่ะ ให้ ประสบความสำเร็จในการที่จะพัฒนาองค์กรของเรา ให้ยืนหยัด คู่กับพวกเราชาวอตก ต่อไปค่ะ
ยี่สิบสี่ นายโอภาส อภิบาลภูวนาถ รองผู้อำนวยการอตก สโลแกน smart หล่อเท่ เข้มอย่างแบบฉบับส่วนตัว แถมทำงานเก่งอย่างท่านเนี่ยแหละ ไม่มีใครเกินเออ
หล่อจัง มาดแมน มีแฟน
ของอตก คิดว่า ก็ได้เห็นโครงการสำคัญสำคัญของอตก จำนวนมากนะครับที่พวกเราได้ ร่วมมือทำกันมา ไม่ว่าจะเป็นโครงการไซโล โครงการนำเข้าปุ๋ยเกาหลีปุ๋ยญี่ปุ่น โครงการจัดจำหน่ายปุ๋ยตามโครงการรัฐบาล โครงการตลาด มาตรฐานนะครับจนกระทั่งเราก็ได้รับรางวัลมามากมายในเรื่องของตลาด และนอกจากนั้นก็จะมีโครงการรับจำนำข้าวพืชผลต่างๆเกือบทุกๆตัวที่ พวกเราได้ทำกันมา และผมได้มีส่วนร่วมทำกันมานั้น ผมคิดว่าพวกเราก็ได้ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมือง มามากพอสมควร ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะเป็นประสบการณ์ที่มีทั้ง ส่วนที่มีความสำเร็จ หรือเป็นส่วนที่พวกเรา ก็อาจจะมีความพลาดพลั้งกันไปบ้าง อย่างไรเสียผมคิดว่าพวกเราและในตัวโดยเฉพาะตัวผมเอง ก็ได้ทำงานให้กับหน่วยงานของเรา อย่างคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็คงจะเป็นส่วนที่เป็นประสบการณ์ ที่ดี ครับแล้วก็คงจะเป็นสิ่งที่ จะจดจำกันไป เป็นระยะเวลา นานๆ ในช่วงเวลาข้างหน้าผมก็คิดว่าพวกเราก็ยังคงเป็น คนที่จะต้องมีภารกิจสำคัญในเรื่องของ งานนโยบายรัฐบาลซึ่งก็คงจะ กำหนดอะไรเป็น ตัวแผนการล่วงหน้ามากไม่ได้ ครับแต่เราก็จะต้องระมัดระวังตัวกันมากขึ้น เพราะว่าการตรวจสอบของสังคมก็มีมากขึ้น ในเรื่องของวิสัยทัศน์ก็จะต้องมากขึ้น และผมคิดว่า ก็จะเป็นส่วนช่วยผลักดันให้งานของเรามีความสำเร็จต่อไปในภายภาคหน้า ผมคิดว่าด้วยความเชื่อมั่นใน ฝีมือของพวกเราที่มีประสบการณ์ ทำงานร่วมกันมานาน พวกเราก็คงจะผลักดันให้องค์การนี้ได้เจริญก้าวหน้าสืบไป ผมอยากจะบอกว่า ผมรักประเทศนี้ ผมรักในหลวง แล้วก็ผมก็รักอตก ซึ่งผมก็อยากให้พวกเราได้รวบรวมความรักเหล่านี้ นำไปใช้ประโยชน์ในการที่จะร่วมกันพัฒนาองค์กร ของพวกเรา ให้ประสบความสำเร็จสืบไปในภายภาคหน้า และก็หวังว่า พวกเราทุกคนก็จะมีความสุข มีความเจริญก้าวหน้าในการทำงาน ต่อไป ส่วนผมก็จะเก็บความทรงจำที่ดี ที่มีกับอตก เอาไว้ตลอดกาลนะครับขอบคุณครับ
อาจจะมีบางคราวเราพบ ใครใหม่เกิดหวั่นไหวไปตามประสาคนไกลกัน แต่เรายังมีใจ กันไว้ไม่หวาดหวั่นจะไม่เหลือดวงใจที่คิดเพื่อใคร สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอหากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ สิ่งที่ฉันต้องการก็คือ ให้เราคอยดูเสมอหากเราเผลอลืมไปแล้วดวงใจจะหาย มันคอยดูแล และรักษาดวงใจ เก็บเอาไว้จนวันที่ฉันเคียงคู่เธอ